ำนำทีมงานของยังสมาร์ทอำเภอเชียงของอำเภอเมืองแม่ลาวแล้วก็ผ่านมาด้วยครับเรียนเชิญครับผม
ครับขอบคุณครับโอ้มีโบกครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับท่านรองดาเลศนะครับท่าน นายกเทศมนตรีนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ ผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านนะครับ ผมพิเชษฐ์กันทวงศ์นะครับประธานชมรม Young Smart Farmer นะครับ ปัจจุบันทำโอโซนฟาร์มนะครับท่านท่านดาเลศก็ไปนะครับที่แม่จันเชียงรายนะครับ ปัจจุบันเครือข่าย Young Smart Farmer สิบแปด อำเภอของจังหวัดเชียงรายนะครับมีสมาชิกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบท่านนะครับกระจายตาม จังหวัด ทั้งสิบแปด อำเภอนะครับแล้วก็วันนี้มีตัวแทนน้องๆมานะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆแนะนำตัวนะครับก็ หลายๆภาคส่วนนะครับ Young Smart Farmer ที่ผ่านมานะครับ ก็ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่อายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปีโดย กรมส่งเสริมการเกษตรก็ไปเฟ้นหาเกษตรกรที่เป็นหัวกะทิเข้ามา มาร่วมผลักดันส่งเสริมนะครับ ก็มีในในส่วนของ เอ่อทั้งทำเทคโนโลยีเองนะครับอย่างเช่น จริงๆโปรแกรมวันนี้อาจจะมีไปที่ เอ เจ Nano Hydro Farm นะครับเสียดายไม่ได้มาก็ จะเป็นเกษตรกรที่เขียน coding เองนะครับทำระบบไฮโดรโปนิกแล้วก็ส่งผักเข้าแมคโครกับโลตัสแล้วก็โมเดิร์นเทรดในในจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ท่านนี้มีความสามารถนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนัดหน้าเนี่ยอาจจะรบกวนไปที่นั่นนะครับท่านก็ วันนี้นะฮะก็มีเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาและการการนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับ Young Smart Farmer นะฮะที่ผ่านมานะครับก็ได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยดีเสมอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ พวกเรายังยังต้องการก็คือการมีตัวตนและก็การมีส่วนร่วมของภาครัฐนะครับอย่างเช่นแปลงใหญ่เนี่ยพวกท่านท่านก็ certificate ให้ว่ามีตัวตนใช่ไหมแต่ว่าอย่าง Smart Farmer เนี่ยก็จะเป็น องค์กรที่ค่อนข้างจะเป็นเสือกระดาษนิดนึงก็คือยังไม่มีตัวตนในภาครัฐก็ยังไม่ได้ระบุ ว่าจะส่งเสริมยังไงนะฉะนั้นการเข้าไปในส่วนของงบสนับสนุนเนี่ยมันจะยากนะครับยกเว้นอย่าง Smart Farmer จะไปจดวิสาหกิจชุมชนนะครับ ซึ่งมันก็มันก็เป็นในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนอีกทีมันเข้าคนละเข้าคนละช่องทางนะครับ ในส่วนของ Young Smart Farmer ที่ ที่มีความสามารถเนี่ยผมเข้าใจว่าหลากหลายแต่ส่วนมากก็จะเป็นปัจเจกไปก็คือทำเองแล้วก็อย่างเช่นน้องบอสก็ก็ทำกัญชาก็เริ่มจากห้องแลบแล้วก็ทำ ทำ ไอ โอ ที ทำหลายๆอย่างนะครับก็เพิ่มมูลค่า จากเกษตรกรจะก้าวสู่ไปสู่ผู้ประกอบการเกษตรนะครับ มันก็ต้องมีกระบวนการ วิจัยและพัฒนาผ่าน process ของนวัตกรรมนะฮะ Young Smart Farmer เองก็พยายามจะจะดิ้นรนตัวเองนะฮะ มีหน่วยงานของถ้าเชียงรายก็มีมหาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาลัยราชภัฏนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาที่เข้ามาช่วย support ตรงนี้นะฮะ แต่ว่า มันก็ยัง มันก็ยังเป็นในรูปแบบของส่วนตัวนะฮะคือคือเขาจะสนับสนุนอะไรมันก็ค่อนข้างยากนะฮะ ถ้าองค์กรมันไม่ไม่ได้รับการ การันตีจากภาครัฐนะครับ ปีห้าเจ็ดแล้วนะตอนนี้ก็ปีหกสี่นะฮะผมเข้ามาปีหกศูนย์นะครับ ก็ที่ผ่านมาที่ผ่านมาก็ทำงานช่วยจังหวัดค่อนข้างเยอะนะฮะ ทุกงานเรา Young Smart Farmer ไปออกงานหมดเลยนะครับท่านนเรศนะครับ แต่ว่าถามว่า Young Smart Farmer ได้อะไรไหมได้งบสนับสนุนเหมือนแปลงใหญ่ไหมก็ไม่ได้นะฮะอันนี้ต้องเอาปัญหามาคุยกันบนโต๊ะนะวันนี้นะฮะว่า ในส่วนของงบสนับสนุนวิจัยและพัฒนาก็ดีนะฮะ หลายๆท่านอย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีบอกว่าเราอยากลดต้นทุนใช่ไหมฮะ เราจริงๆ Young Smart Farmer ก็จะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่า แทนแทนที่เราลดต้นทุนอย่างเดียวเราเราจะสร้างคุณค่าให้ผลผลิตยังไงนะฮะเป็นในรูปแบบของทำให้มันเกิด value ยังไงขึ้นมาก็ อย่างประเทศที่การเกษตรในรูปแบบของพัฒนาแล้วนะครับก็จะเน้นหนักไปในเรื่องการขาย packaging ที่ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าไต้หวันเองก็จะเริ่มขายระบบนะครับ ระบบโรงเรือนระบบ greenhouse นะฮะแล้วก็ ในรูปแบบของการเล่นธาตุอาหารไปเลยนะครับว่า เอ็น พี เค ที่ dilute ลงน้ำไปเนี่ยมันสามารถพืชดูดซับได้เท่าไหร่นะฮะก็ มันก็จะมีระบบ ที่พัฒนาจากไฮโดรโปนิกเป็น bioponic นะฮะจริงๆอยากจะ present ที่ เอ เจ นะฮะแต่ไม่ได้ไปนะฮะก็ bioponic ก็คือใช้สารอินทรีย์นะฮะเข้าไปใน dilute dilute เป็นสารละลายนะฮะ ทำให้พืชดูดกินพืชนั้นน่าจะเป็นพืช ที่ว่าเกือบจะเป็นอินทรีย์นะฮะก็คือ แทบจะไม่มีไนเตรตตกค้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกพัฒนาการหนึ่งนะฮะและมีนอกจากเรื่อง ไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วนะฮะเรื่อง เรื่องเรื่องปุ๋ยอินทรีย์นะฮะผมอยากให้ไปดู ฝากฝากพรบปุ๋ยสองห้าหนึ่งแปดนะครับมันจะมีพรบปุ๋ยอินทรีย์ครับท่านที่ว่าปุ๋ยอินทรีย์ เอ็น พี เค รวมกันห้ามเกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งไอ้ตัวนี้พอมันไม่เกินไม่ให้เกินปุ๊บเนี่ย เวลาจะเอาปุ๋ยอินทรีย์เข้าเข้ามาในในส่วนของ ไอ้ smart นะครับ ไอ โอ ที ของเราเนี่ย มันต้อง dilute แล้วก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะมันมันเปลืองนะฮะคือถ้าแก้กฎหมาย ตัวปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ ว่า เอ็น พี เค ห้ามรวมกันเกิน สิบสอง เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยเนี่ย สามารถต่อยอดได้และผักอินทรีย์จะเข้าไปอยู่ในห้างเยอะขึ้นนะครับ อันนี้อันนี้ผมก็ฝากสองประเด็นนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องพูดบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ เรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะท่านอนาศักดิ์นะครับและผู้เข้าร่วมเสวนานะครับผมธัญวัฒน์ ยานประเสริฐนะครับเป็น Young Smart Farmer ปีหกสอง